สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมเป็นเอกครับ
และแอมนัชยาค่ะ
ในรายการเอส
เอส เอ็ม อีที่รัก
เอ็ม อี ที่รักนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ฟังนะครับ ไปรู้จักไปสัมผัสและเรียนรู้ถึงธุรกิจอันเป็นที่รักของชาวภูเก็ตครับ
ค่ะว่าเหตุใดนะคะทำไมธุรกิจแต่ธุรกิจนั้นถึงจะก้าวเดินไปได้นะคะเขามีคติอย่างไรในการดำเนินธุรกิจวันนี้เราจะไปรู้กันค่ะ
ครับผมและความพิเศษของรายการของเรานะครับสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่รักนั่นก็คือการที่เราจะไปเจาะถึงธุรกิจขนาดเล็กและก็ขนาดกลางในจังหวัดภูเก็ตครับนั่นหรือว่าจะเป็นที่เราเรียกกันว่า
อือหือ อืม
เอส เอ็ม อี นั่นเองครับและวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่รักของเรานะครับในธุรกิจแรกนั่นก็คือธุรกิจไข่มุกครับ
ใช่แล้วค่ะ
และร้านที่เราจะพาไปชมกันในวันนี้ นั่นก็คือร้าน
ไข่มุกพีมาเพิร์ลค่ะ
พิมาโพ
คุณดูครับคุณดูครับ
แบบฟรุ้งฟริ้งมากเลยค่ะ
เห็นไหมผมมาคุณนี่ไม่ผิดหวังครับร้านนี้เลยต้องพรีมาเพร์ลนี่แหละมีทั้งมีครบอ่ะ
ไม่คุ้นเรื่องไม่ถูกคือมันเยอะมากจริงๆแล้วก็สวยทุกชิ้นเลย
นี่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 ดู
คุณชวนดิฉันดูนี่เอาตังค์มาเท่าไหร่คะเงินในกระเป๋า
นี่ต่างหูนะคุณ นี่เข็มกลัดเข็มกลัดเหมาะคุณมากเลย
ไม่เอาอะชอบแหวน
นี่มาดูสร้อยดีกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีค่ะ
ค่ะสนใจชิ้นไหนดีคะ
โอ้ยหลายนี่หลายชิ้นเลยฮะ
จริงๆสนสนใจ
หลายชิ้นเลยใช่
หลายชิ้น
แหวน
ไหมคะ
เลยครับ
ค่ะสนใจแหวน
มีหลายสีด้วยนะคุณดิ
อืมแต่ก็สนใจ
ค่ะเดี๋ยวทางแหวนจะเป็นจะเป็นทางด้านโซนนี้นะคะ
โทษนะครับพอดีเนี่ยผม
ชิ้นไหนดีคะ
อืม
เขาสนใจ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ไข่มุกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็เลยพามาที่พรีมาโพแต่ว่า
อ่า
อืม
ติดต่อพี่ไก่เอาไว้อะครับ
พี่ไก่พี่ไก่ชมพูนุชใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับพี่ไก่ชมพูนุชเออจะได้ให้ช่วยมาแนะนำอะไรนิดนึง
เจ้าของร้าน สวยๆแนะนำว่าอย่างนิดนึงเป็นตัว
ใช่
พี่เองเลยค่ะ
ไหน อ้าว
พี่ไก่
พี่ไก่ใช่ละ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราฟรุ้งฟริ้งนะคะกับไข่มุกหลากหลายดีไซน์หลากหลายแบบนะคะตอนนี้เราอยู่กับพี่ไก่ละ
ครับ ใช่แล้วเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่า
ค่ะ
คราวนี้เราแค่แบบเบาๆในเรื่องของไข่มุก
อ่า
แต่ว่าเราจะมารู้ถึงการเริ่มต้น
เป็นมายังไง
ของใช่ของ Prima Pearl กันดีกว่าครับพี่ไก่ว่าเริ่มต้นมายังไงสำหรับ
อื ม
ร้านนี้แล้วก็ไข่มุกที่ได้นำมาจำหน่ายจนกระทั่งมีชื่อเสียงขนาดนี้
ค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อเราจะมาขุดคุยกัน
ใช่
ขุดคุยเลยฮะ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ณวันนี้นะคะเขาเปิดเผยที่รายการในครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่าเริ่มต้นเลยก็ตั้งแต่ปีสักสองห้าสี่หกอะค่ะก็จะเป็นลักษณะของการช้อปปิ้งออนไลน์ซึ่งตอนนั้นก็อยู่เป็นจังหวะที่เราก็เองก็เป็นคนภูเก็ตอยู่ที่นี่เอ่อไข่มุกก็มีชื่อเสียงใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เราก็ทำการขายลงในเว็บไซต์ก่อนอันดับแรก
ปีสองห้าสี่
เว็บไซต์ตั้งแต่สมัย
สองห้าสี่หก
สี่หก
นานมากเลยคุณอืม
ใช่ เป็นยุคแรกที่ยังไม่มีใครกล้ากระโดดเข้ามาในวงการออนไลน์เลย
อืมถือว่าพี่ไก่เป็นเจ้าแรกๆที่
ครับ
เจ้าแรกค่ะ
ใช้เรื่องของออนไลน์มาใช้
ใช่
ขายไข่มุกถูกไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง
ครับ
ทีนี้เราก็เลยมาเริ่มจดทะเบียนอีกทีก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองเป็นบริษัทพรีมาเพลิร์ลจำกัด
ค่ะ
อย่างเป็นทางการ
นะคะใช่ แล้วก็ได้เข้าร่วมของรัฐบาลก็คือที่เป็น โอท็อป
อืม
อย่างปีแรกนี่เราประกวด โอท็อป นี่เราได้แค่สี่ดาว
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็ทำการพัฒนาขึ้นมาต่อเนื่องเอ่อพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ การค้า แล้วก็การตลาด
ค่ะ
จนปัจจุบันนี้ของเราก็เป็น ห้า ดาว โอท็อป ของภูเก็ตแล้วค่ะ
ซึ่งถือว่าท็อปสุด
ใช่ top ที่สุดแล้วค่ะ ไม่มี หก ดาวแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ อยู่ที่ ห้า ดาวตรงนี้
เอาละค่ะเราพูดคุยมาถึงช่วงนี้แล้วนะคะทราบหมดแล้วว่าจะเป็นจุดเด่นของสินค้านะคะช่องทางการขายที่หลากหลายของ
ครับ ใช่แล้วครับช่องทางการขาย
ค่ะ
พรีมาเพร์ลนะคะ
ครับ
ต้องถามจุดนี้ค่ะเพราะว่ามีผู้ชมมากมายที่ฟังเองชมอยู่ที่บ้านอ่า
เออ
แรงบันดาลใจ
อื
ในการทำธุรกิจของพี่ไก่หรืออาจจะเป็นฝากเป็นข้อคิดสำหรับผู้ที่อยากมีธุรกิจ
ม
เอส เอ็ม อีค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาอย่างนี้นะคะ เรามาฝากแรงบันดาลใจให้ทุกท่านที่เป็นผู้ชมดีกว่าค่ะ เพราะว่าแรงบันดาลใจของไก่ก็พูดไปตั้งแต่ต้นแล้ว อันนี้แรงบันดาลใจอยากจะให้มีกับท่านผู้ชมก็คือมาจากใจค่ะ เราดูก่อนว่าเราสนใจอะไรเป็นพิเศษ
ครับ
ใจเราสนใจอะไรประทับใจอะไรเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเราสนใจอะไรแล้วเรารักแล้วเราก็จะทำมันได้ดี
ใช่
ค่ะ
ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ดูสิ่งรอบตัวค่ะ
ก็เรียกว่าธุรกิจจะสำเร็จได้ก็เพียงแค่ทำตามเสียงหัวใจของคุณค่ะหากคุณมีแรงบันดาลใจในในความรักนะมีความรักในเรื่องของธุรกิจแล้ว
ครับ
อืม
คืออาจจะไม่ได้เป็นเฉพาะไข่มุกก็ได้
รับรองว่า อ่า อาจจะ
ใช่ค่ะ
ธุรกิจอะไรก็แล้วก็ได้นะครับแต่ว่าถ้า
เป็นธุรกิจอื่น
สิ่งสิ่งที่สนใจ
เกิดคุณชอบและคุณรักมัน
ค่ะ
ถ้าเรายิ่งชอบปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำได้อย่างมีความสุขด้วยอย่างพี่ไก่พี่ไก่ชอบในส่วน
ใช่ค่ะ
รักในงานที่ทำ
ของมุก
อือ
ใช่แล้ว
นะอะไรก็
ฮึ
นะครับ
สำเร็จค่ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะทำได้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับเช่นเดียวกับพี่ไก่เลยใช่แล้ว
ขอเพียงแค่คุณมีใจมีใจที่มุ่งมั่นมีใจที่รักในธุรกิจของคุณนะรับรองว่าสำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
กลับเข้ามาสู่รายการ SME ที่รักในช่วงของ SME Cafe ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะต้องขออธิบายนิดนึงค่ะเป็นช่วงที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจที่เราได้ไปดูไปชมมาแบบเบาๆสบายๆที่ร้านกาแฟค่ะซึ่งวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับสถานที่ถ่ายทำสวยๆที่ สองแปดเก้า คาเฟ่เดอะภูเก็ตค่ะสุดท้ายนะคะธุรกิจพิมาโพไข่มุกของจังหวัดภูเก็ตถือว่าเป็นธุรกิจที่เดินมาถูกทางค่ะพัฒนามาเรื่อยๆนะคะจากขนาดเล็กจนถึงขนาดกลางค่ะและพี่ไก่นะคะมีความฝันมีความมุ่งมั่นที่จะทำธุรกิจอย่างจริงจังค่ะด้วยจุดนี้นี่เองนะคะทำให้ธุรกิจของเธอประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นธุรกิจ SME ที่รักที่เราตามหามาค่ะ และสุดท้ายนะคะสิ่งที่แอมอยากจะฝากเอาไว้ค่ะก็คือพี่ไก่เป็นแค่แม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งนะคะแต่เธอมีแรงมุ่งมั่นมีแรงบันดาลใจที่จะทำธุรกิจเธอทำตามเสียงหัวใจของเธอเองค่ะจุดนี้นี่แหละค่ะทำให้ธุรกิจของเธอประสบความสำเร็จและเป็นธุรกิจ SME ที่รักค่ะสำหรับเทปหน้านะคะอยากให้ติดตามชมกันค่ะว่าเราจะพาไปพบกับธุรกิจอะไรที่เป็น SME ที่รักนะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับรายการ SME ที่รักทางช่อง Green on ที วี เค พี พี Channel ทู ค่ะวันนี้หมดเวลาของแอมแล้วนะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ